สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาแก้ไขระบบ อิมโม Mazda Bt-50 Pro นะครับลูกค้ามีกุญแจรีโมทที่ใช้งานประจำทุกวันนะครับกุญแจกดรีโมท กดล็อกกดเปิดได้ปกตินะครับ ทดสอบนะครับไขกุญแจบิด on นะครับสังเกตนะครับบนหน้าจอนะครับทางด้านขวาจะมีรูปรถรูปแม่กุญแจกระพริบแบบนี้นะครับถ้ากระพริบแบบนี้เวลาบิดสตาร์ทจะเงียบนะครับ รถจะไม่มีอาการตอบสนองนะครับเดี๋ยวผมจะทำการตรวจเช็คระบบไฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวใช้เครื่องสแกนวิเคราะห์ปัญหานะครับ ครับหลังจากใช้เครื่องสแกนวิเคราะห์ปัญหานะครับก็มีโค้ดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับคันนี้จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับระบบอิมโมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขให้ลูกค้านะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทนะครับมาบริการรื้อถอดถึงที่เสร็จหน้างานเลยนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากแก้ไขระบบอิมโมนะครับเปลี่ยนอะไหล่ที่เสียนะครับลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ กุญแจรีโมทก็ใช้งานได้นะครับ เสียบกุญแจบิด on สังเกตนะครับไฟรูปรถสีแดงนะครับทางมุมจอขวาที่เคยกระพริบก็ดับลงทันทีนะครับสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดใช้รถ Mazda Bt-50 Pro Ford Ranger นะครับ บิดกุญแจได้ กระจกไฟฟ้าไม่ขึ้นไม่ลงแอร์ไม่เย็นนะครับหรือมีรูปรถรูปแม่กุญแจสีแดงกระพริบแล้วรถสตาร์ทเงียบนะครับมีบริการแก้ไขถึงที่นะครับ